สวัสดีครับ FC หน้าช่องครับพบกันเป็นประจำครับทัศนะฟุตบอลวิเคราะห์ฟุตบอลให้เกิดสกอร์หนึ่งคู่ชื่อชื่นสำหรับพวกเราทีมงานแอดมิน3พลังหนุ่มแบทแท็กแอดหนุ่มและคนปืนครับวันนี้ค่ำคืนของวันที่ 9 ตุลาคม 2567 หนึ่งคู่ให้ไว้ครับก็รอนับ 6 การก็ปรากฏว่าในคู่ของเชลแนมทาวครับค่ำคืนที่ผ่านมาก็เลื่อน นะก็ยังไม่ได้นับ 6 วันนี้มาขอนับ 6 กันใหม่นะครับเลื่อนไปส่วนที่เห็นอยู่เป็นตารางผลงาน ของทีมงาน3พลังหนุ่มครับให้ไว้ค่ำคืนที่ผ่านมาตลาดสดสูงแรกไม่ไหวยับรัง ให้ไว้10กับคู่เหมือนกันครับมีแดงอยู่2คู่นอกนั้นบวกลบคูณหารหวานฉ่ำ สดชื่นสวยจัดจัดจุกๆใช้หลักการเดินทุนครับตรงนี้ไม่เป็นเราสอนให้กลุ่มเข้าฟรีไม่ต้องสมัครเว็บไซต์100 200 200เข้าฟรีๆก็เลยดังนั้นสอนเทคนิคครับสมาชิกในบ้านและวันนี้ครับมีการจัดแข่งขันให้กับสมาชิกสูงแรกย้ำหลังชิงเงินเป็นกิจกรรมมอบรางวัลให้อีกโอ้โหต้องแบบว่าซุ้มจัดๆครับอยากได้ความรู้พูดง่ายๆนะครับก็มาถูกที่เรียนเชิญบ้านสีเขียวของเราทีมงานแอดมินสามพลังหนุ่มครับก็เป็นแบบนั้นไลน์ ทางเข้าอยู่ตรงหน้าโปรไฟล์ปกคลิปปกช่องครับ วันนี้หนึ่งคู่พามาดูกันเลยครับคู่ไหนวิเคราะห์บอลให้เกิดสกอร์พร้อมแล้วฟุตบอลน้อยหน่อยแต่ก็ยังมีมาฝากกันหนึ่งคู่ค่ำคืนของวันพุธที่ 9 ตุลาคมแบบนี้ครับ สำหรับหนึ่งคู่วันนี้ครับรอบเย็นกันเลยครับฟุตบอลน้อยหน่อยครับพามาดูรายการเมียนมาอยู่ 20 ปีลีกครับในคู่ของยานาบอลอยู่ 20 ปีครับเปิดบ้านเจ้าถิ่นพวกเขารับการมาเยือนของดากอนสตาร์ยูไนเต็ดก่อนที่จะมาดูเรทกระแสสื่อการเปิดการไหลของกระแสสื่อภูต่างประเทศหลายต่อหลายสำนักนั้นและดูที่สำนักหลักๆนั้นก่อนอื่นมาดูสถิติกันก่อนนะครับ คู่นี้ก็เจอกันมาครับ1เกมในปี 2024 ปรากฏว่าออกสูงแรกและสูงเต็มครับก็น่าสนใจครับนะการันตีกันมี2ประตูทั้ง2ฝั่งเลยนะครับ ผลงาน 10 เกมหลังสุดเจ้าถิ่นอย่างนานาบอล FC นั้นออกสูงแรกไป8ครับออกสูง2ประตูไป8เกมและออกสูง3ประตูไป6ลูกครับจาก5เกมล่าสุดยิงได้ถึง8ลูกแล้วก็เสียไป5ลูกครับก็ถือว่าทำได้ดีในช่วงแรกๆมานี้นะครับล่าสุดหมาดๆสุดร้อนๆเลยนะครับแล้วก็จาก10เกมหลังสุดครับยิงนัดละลูกเป็นอย่างต่ำครับไปถึง7เกมจาก10เกมนะยิงคู่แข่งแล้วก็ตีแต่มีเกมรับไม่ดีเหมือนกันครับเสียประตูให้คู่แข่งอย่างลูกเป็นอย่างต่ำไป 70% หรือ70เกมเลยทีเดียว ขยับมาดู10เกมหลังสุดครับขยับมาดู10เกมหลังสุดของผู้มาเยือนครับอย่างดราก้อนยูไนเต็ดอยู่20ปี ผลงานพวกเขาไม่ชนะใครมาแล้ว3เกมติดต่อกันครับออกสูงแรกไป7เกมครับออกสูง2ประตูไป7เกมจาก10เกมล่าสุดและการันตีออกพื้นที่เพดานสูง3เมตรไป7เกม10เกมหลังสุดกว่าประตูคู่แข่งนัดลูกเป็นอย่างต่ำไป 70% ครับและเสียประตูค่อนข้างรั่วเหมือนกันเพราะจาก10เกมหลังสุดพวกเขาจะเสียประตูนัดละลูกเป็นอย่างต่ำเนี่ยไปถึง 80% เลยครับและจาก5เกมล่าสุดสดๆร้อนๆนะครับเสียประตูเยอะเลยทีเดียวครับเกมรับค่อนข้างมีปัญหาปั่นป่วนเหลือเกินจาก5เกมล่าสุดมันมาสดๆร้อนๆเสียประตูไปทั้งสิ้น10ลูกครับรวมกันและทำไปได้6ลูกครับก็ถือว่าทำได้ทุกเกมเสียทุกเกมแต่ส่วนมากแล้วจะเสียไปทางอาจจะหนักไปทางเสียประตูเยอะกองหลังช่วงหลังๆแรกๆมานี้ค่อนข้างมีปัญหาเหลือเกินครับก็เป็นแบบนั้นสุดท้ายมาดูในเรื่องเรทกำแพงภูต่างๆกันครับ เรทกำแพงวันนี้ก็เปิดมาให้ทางฝั่งของผู้มาเยือนครับดากอนยูไนเต็ดบุกมาดูดีเกียรติที่ปอปาตากลมนะครับนะ บุกมาดูดีกว่าที่ปอปาตากลมนะครับขอดูหน่อยครับกระแสสื่อที่โค้ชปื๊ดดูนะครับ ก็ปอปาตากลมครับแล้วก็มาจ่ายน้ำสุด93และพาภูราคาภูหลังบ้าน 2.10 ภูเสมอ 3.75 2.10 สนับสนุนการเกิดสกอร์ครับตรงตามเทคนิคครับนะครับก็คือไม่เกิน 2.10 พอดีครับภูเสมอเต็มเวลา 3.75 นั้นก็บอกว่ามีสกอร์ดังนั้นคู่นี้ 1 ประตูครับลุ้นเล่นเกมลุกบุกทำจากทางฝั่งของเจ้าผู้มาเยือนอย่างดราก้อนสตาร์ยูไนเต็ดเล่นหนักๆโอกาสได้ลูก2มันก็มีครับหรือโอกาสจะโดนสวนกลับแล้วเสมอกันไป 1-1 มันก็มีครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าภูหลังบ้านนั้นบอกว่าสู้ครับจ่ายไม่เกิน 3.0 อยู่แล้วดังนั้นคู่นี้เป็นบอล3หน้าที่ราคาครึ่งลูกครับและมองว่าโอกาสจะมี2ลูก2ประตูถ้าเสมอก็จะเป็นการเสมอแบบมีสกอร์หรือถ้ามีผู้ชนะจะมีผู้ชนะแบบการที่ตัวเองนั้นเสียประตูดังนั้นเพราะเรามั่นใจเพราะอะไรครับสกอร์สูง2ลูกครึ่งและจบน้ำ80แบบนี้ตามเทคนิคตำราก็มองถึงการมี2ประตูเป็นอย่างต่ำเพราะฉะนั้นแล้วครับคู่นี้ไปได้เลยครับสกอร์สูงครึ่งเวลาแรกยาดาบอล FC 20 ปีครับกฎกติกาการเชียร์1ลูกลงมาในครึ่งแรกไม่มาย้ำหลังทันทีที่ 20% ขอให้โชคดีมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ